เพื่อนๆที่กำลัง ดูแลรูปร่างนะครับลดน้ำหนักนะครับ วันนี้ผมจะมีเคล็ดลับสำหรับคนที่วัยอยู่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ปี คือวัยที่กำลังทำงานสนุกเลยนะครับ เป็นวัยที่บางคนอาจจะรู้สึกสนุกกับการได้ไปทำงาน สนุกกับการได้อยู่กับเพื่อนในที่ทำงาน สนุกกับการได้เลี้ยงสังสรรค์เลี้ยงฉลองต่างๆนะครับ มากมายนะครับเนาะในวัยนี้สิ่งที่เราจะต้องระวังก็คือว่าเราพบนะครับว่าคนที่วัยเริ่ม สี่สิบ ขึ้นไปเนี่ย ปริมาณของกล้ามเนื้อเขาก็จะเริ่มค่อยๆลดลงโดยที่เขาไม่รู้ตัวครับรู้ตัวอีกทีนึงก็คือเรี่ยวแรงก็จะหมดไปพละกำลังก็จะลดถอยไม่เหมือนกับสมัยเป็นวัยรุ่นนะครับเพราะฉะนั้นในวัยนี้ ทางที่ดีนะครับแนะนำว่าเราควรจะหนึ่งนะครับนอนพักผ่อนให้เพียงพอไม่ควรจะตรากตรำหรือนอนดึกมากเกินไปเพราะจะทำให้สุขภาพเราเสื่อมโทรมสองพยายามหลีกเลี่ยงของหวานนะครับของหวานทุกชนิดเลยเพราะเป็นวัยที่เรากำลังจะทำงานสนุกแล้วก็มักจะมีอาหารการกินอุดมสมบูรณ์นะครับหลีกเลี่ยงอาหารที่มีรสหวานหรือของหวานเพราะว่าความหวานเนี่ยจะทำให้เราแก่เร็วนะครับแล้วก็จะทำให้สุขภาพร่างกายไม่ดีที่สำคัญคือทำให้เราสะสมไขมันเพิ่มมากขึ้นแล้วอันที่สามก็คือควรจะเดินนะครับเดินเยอะๆเพื่อรักษากล้ามเนื้อของบริเวณขาครับซึ่งเป็นกล้ามเนื้อส่วนใหญ่นะครับของร่างกายนะครับมากกว่า สามถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ กล้ามเนื้อในร่างกายจะอยู่ที่ขานะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรารักษากล้ามเนื้อขาของเราดีเนี่ยการทรงตัวของเราดีเนี่ยเราจะสามารถดำเนินชีวิตได้อย่างมีความสุขนะครับแล้วอันสุดท้ายก็คือการเลือกทานอาหารที่ดีและมีประโยชน์นะครับพยายามทานสารอาหารให้ครบห้าหมู่ไม่ได้ทานเฉพาะอร่อยหรือทานเฉพาะอิ่มอย่างเดียวเราควรจะทานสารอาหารให้ครบนะครับถ้าทำได้อย่างนี้ครับเราจะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงครับผม MhoKoT ครับ